ฮันแน่ หน้า Facebook คุณเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนไปตั้งแต่อันนี้ หน้าหลัก หน้าช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ และอันนี้ หน้า Messenger หรือหน้าช่องแชทนั่นเอง วันนี้อุ๋งอิ๋งมาอัปเดตว่าทำไมถึงมีข้อความโน้ต และทำไมถึงมีข้อความแชร์ความคิดเห็นใน Message หรือช่องแชทนั่นเองนะคะ และแนะนำวิธีการเข้าไปเช็คหน้าแดชบอร์ดหรือเช็ควิดีโอที่เราแชร์หรือคอมเมนต์ไปด้วย วันนี้มาฟังกันเลยค่ะ ไปกัน
ระบบได้อัปเดตฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาให้มีความตะมุตะมิมุ้งมิ้งน่ารักขึ้นมาอีก ในหน้าแรก หน้าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ จะมีคำว่าโน้ตนะคะตรงนี้อุ๋งอิ๋งจะทำเป็นตัวอย่างในการโน้ตหรือการเป่าประกาศหรือว่าให้เพื่อนๆได้เห็นเขียนคำว่าร้านเปิดนะคะวันนี้
ตรง
จากนั้นระบบก็จะโชว์และแสดงโน้ตของเราให้เพื่อนได้เห็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราต้องการลบหรือต้องการเปลี่ยนโน้ตได้ตลอดทั้งวัน แต่ระบบจะโชว์ต่อข้อความ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองมาสังเกตเห็นไหม
ต่อ
ร้านเปิดทุกวันโชว์ที่หน้าโน้ตของอิงแล้ว หากเราต้องการลบหรือต้องการเปลี่ยนโน้ต ก็กดแช่ในช่องโน้ตแล้วก็ลบและเปลี่ยนโน้ตได้ตามใจชอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง เพื่อความน่ารักตะมุตะมิ เราไปอีกฟังก์ชันหนึ่งกันเลย
เปิด Messenger ขึ้นมาหรือว่าช่องแชทเราขึ้นมาเห็นไหมคะ
แชร์ความคิดเห็นของคุณ แล้วสังเกตไหมคะ โปรไฟล์เพื่อนๆของเราจะมีความคิดเห็นอยู่บนหัว หน้าโน้ตใหม่ เราใส่โน้ตเข้าไปได้เลย ตรงนี้อุ๋งอิ๋งก็จะใส่คำว่าเปิดร้านนะคะ แบบนี้แล้วก็กดแชร์ได้เลย เห็นไหมคะ โน้ตบนหัวของอุ๋งอิ๋งเขียนว่าเปิดร้านนะคะ หากเราอยากจะลบหรือว่าอยากจะเพิ่มโน้ตก็สามารถลบได้และเพิ่มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันไปเลยค่ะ
หลายคนถามมาว่าถ้าเราไม่ใส่จะมีความผิดอะไรไหม ถ้าเราไม่ทำจะมีความผิดอะไรไหม ไม่มีความผิดอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าหากเราต้องการประกาศหรือว่าทำโน้ตให้เพื่อนๆเห็น เราสามารถใส่ข้อความไปในช่องทาง Messenger และช่องทางหน้าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ได้เลย
และหลายคนกำลังสับสนว่า เอ๊ะ เราจะกดดู เราโพสต์รูป แชร์คลิป ต่างๆได้อย่างไร ในเมื่อมีโน้ตมาบังแล้วจะกดตรงไหนถึงจะเห็นโพสต์หรือวิดีโอคลิปที่เราลงไป มาทำตามอุ๋งอิ๋งกันเลย เห็นไหม กดตรงหน้าโปรไฟล์เราก็จะเห็นคำว่าโพสต์เกี่ยวกับวิดีโอหรือเพิ่มเติมวิดีโอคลิปต่างๆ เราก็เลื่อนดูหน้าหลักของเราได้แล้ว เพียงแค่เปลี่ยนช่องทางในการกด เราก็สามารถเข้าถึงการโพสต์ การแชร์และวิดีโอคลิปต่างๆของเราได้ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ถ้ามีสาระดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งด้วยนะจ๊ะ